พี่แทนรอดูได้เลย ยิงแบบ one tap one tap พี่แทน ไอ้ภาพเมื่อกี้คือไม่เอาอะไรเลย ไม่
แม่งแรงขนาดนี้ไม่ใช่ผมเหลือยี่สิบ
ทำได้ไงวะ ไอ้เพื่อนแม่งจัดเช่าผมอ่ะ
ก่อนจะไปดูคอนเทนต์ ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับ Omen Transcend สิบหก Gaming Notebook นี่เลย ก็คือสเปคแรงมากเลยมาพร้อมกับ Core ไอ เก้า เจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วก็หน้าจอ โอ แอล อี ดี ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เล่นเกมได้เลื่อนๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดใต้ลิงก์ description ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ไม่มีทรงนะ
หนูว่าเราลองตัวนี้แล้วเราก็น่าจะนั่นเลยหนึ่ง
ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร
สองสาม
What happened?
มีแระโอเคเราออกไปรับณนนท์ดีกว่า
One minute later.
หนูว่าเราไปตอนไหนก็ได้แบบไม่ต้องพร้อมกันแต่ว่าแค่ห้ามโดนเส้นเหลืองทุกคน โซ่โดนไม่เป็นไร ครั้งที่แล้วที่เล่นอะแบบกระโดดไปแล้วอะ
มันต้องข้ามไง
โอเคโอเค พี่นับพี่นับ
ไม่ไม่พี่ไม่นับ
หนูนับหนูนับหนึ่งสองสาม
โอ้ยไงไอทิปเอ็น
มีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งพี่
มีใช่ไหม
เอเอเอ
มีเยอะมีเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาตรงผมอื้อเรียบร้อย บอยระวังหลัง
วางป้อมปืนด้วยพี่พี่วางป้อมปืนด้วย
ไอ้เหี้ยใครกำแพงทิ้งไว้เนี่ยจะบอกนะว่าพี่เบย์กำแพงทิ้งไว้อะ
กำแพงผมกันไว้
ผมก็กลับไม่ได้ไงพี่
ไม่ได้เอาโทษที
ไอ้หนูกูมาชน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Spike planted.
มันทำอะไรอ่ะมอน เฮ้ยมอน What do you
Yeah, I give you vandal.
What do you อ่ะดิ
I give you vandal.
เฮ้ย give me vandal ตอนนี้เล่นเซนเรื่องไง
I give you vandal bro.
เล่นสองสองห้าครับโดนแล้ว เหมียวเหมียวเหมียว โอเคโอเคโอเค คอนเลยคอนเลยคอน
เราข้ามสะพานไปเลยวงมันบีบ
โอ้ ตัวแล้วหวายอย่าไปอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองอย่าหันไปมอง
เพื่อนโดนยิงอยู่ เพื่อนโดนยิง สวยมาก
สวัสดี follow เหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Last player standing.
ยิงยากเกินอะปืนเฮียอะไรวะแม่งแล้วกูเอาเอาสโคปออกไว้เป็นแบบนี้
<laughs>
Bullseye. Yeah. Deploying drone.
One enemy remaining.
No, no. Is ready. Who else?
Next round. Ultimate is ready.
Spike down. C.
Come on, let's go.
Spike down A. Remove.
Your duty is not over.
One enemy remaining.
ตบมันดีมาก
You and me.
เตะมึงชนะจะได้อยู่แล้วอีไอโซตัวเนี้ย
Last player standing. Thirty seconds left.
Plant the spike, Wings. Sit down.
ขยับตัวเร็ว
Peace. Thrash is ready.
ไปสองสองตัวก็มาเก็ต
One enemy remaining.
โอ้ย
Cutting their
Face your fear.
One enemy remaining.
อุ้ยโคตรเร็วว่ะขนาดยิงไม่โดนแต่มุมไปกูโคตรดีเมื่อกี้
One enemy remaining.
ได้
ดีเรามาเอ็ดกับ HyperX อร่อยไรเจ็ดห้า
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เอ้ยเป็นประตูแบบเลื่อนด้วยอ่ะ เชี่ย แล้วมีรองเท้าของเด็กๆด้วย
ถามคือเด็กๆไปไหน
แต่โรงเรียนเนี้ยเฮียนนะ
เออว่ะไอ้เหี้ยไม่น่าอยู่แล้ว อุ้ยไฟกระพริบเลยพูดถึงไฟกระพริบ ไปเลยสัตว์ใครอยู่ก็อยู่
ไม่เลยยังไม่โดนเลย
กอมันบักหรือเปล่าทำไมอยู่ที่สุดท้ายตลอด
งอมวะดูบุหรี่ตลอดเลย
หรือว่าโลมันเปลี่ยนตารางใหม่เห็นอยู่ที่เดิม
อืมปิดโดเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณลิโก้นะครับถึงจะไม่เต็มใจขอบคุณก็เถอะแต่ก็ขอบคุณนะคะผม
ไดมอนด์เขาเล่นกันแบบนี้หรอหรืออลูสตริงคงจะแหะแหะแหะ
หนึ่งหนึ่งเลยครับ เราเล่นเราเล่นเราเล่นคุณคุณลิโก้เราเล่นนะครับ
ห้องแรกคือห้องอันเนี้ยเหรอ เฮียอะไรอีกอะ ทำทำไมเนี่ย คือมึงจะช่วยหรือมึงจะหลอกมึงแบบเลือกสักทางได้ไหมไอ้เหี้ยถ้ามึงจะหลอกมึงก็หลอกมึงจะช่วยมึงก็ช่วยฮ่าไม่ช่วยแถมยังแบบเสียเวลากูนรกอย่าเปิดเปิดปิดอยู่เงี้ยมึงไม่พอใจเรื่องของมึง กูส้นตีนอ่ะมันไม่ช่วยอ่ะหรืออยากให้ช่วยแต่เสือกไม่มาดีๆคือกูก็จะไม่ช่วยมึงนะกูจะให้แบบบาทหลวงมาเสกน้ำมนต์เผาผีมึงไงมึงไม่ได้ผุดได้เกิดเลยฮะ
Hey Clove, where did you get that? The skin, bro.
You want? You want?
Oh my god.
Meow first, meow first, meow first.
Please, please. Hong, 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 hong. Hong, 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 hong.
You meow, I drop. Meow, I drop.
Hong.
Need a drop. Could I have a drop?
Uh, meow, meow.
Thank you.
Meow, meow, meow. I drop.
หนึ่งสองสาม อุ้ยได้อยู่
ตายเหรอ
ไม่มีแต่ว่าเราต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
เฮ้ยพี่ไปทางนี้ดีกว่าทางนี้มันในนี่กว่านะ
ทางไหน
ทางไหน
พี่เห็นขวามือไหม
อ๋ออุ้ย ดูขอโทษ
นั่นไงนั่นไงเฮ้ย
ดูขอโทษ
บอกแล้วมันมันใกล้กว่าโอ้โหตาย
นิดเดียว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 
สะใจไหมพวกเรา
มาเชนี่มันต้องใช้กล่องกล่องดำตีป่ะ
ใช่พี่พี่เอาแค่มามาเชธรรมดาใช่ไหมพี่
เออแล้วมึงไปซื้อเออไปซื้อสภาไม่ซื้อแก๊งวะ
ก็เดี๋ยวเราไปไปดูก่อนก็ได้พี่ถ้าแบบราคามันแพงกว่าก็เดี๋ยวไปว่า
โอเคโอเค ทำปากก่อนดีกว่ามาเชเดี๋ยวเออผมจะทำอะไรก็เรื่องของผม จบปะ ไอสัตว์เดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวมาเชเดี๋ยวปากกูทำอะไรเรื่องของกูไอเฮีย แย่งกันอยู่นั่นน่ะไอสัตว์อ่ะมึงเอาไปเล่นเลยปะอ่ะ เอาไปเล่นเลยไหม ไอเฮีย
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าหากสนใจสินค้า Omen สินค้า HyperX ตัวไหน สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ description ข้างล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย